เราก็จะหัวของเขาไปฝังดินอีกทีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่ผมหยุดนะครับ แล้วก็ผมก็มาดู สวนมะม่วงผมนะครับ ตอนแรกก็ จะมาปลูก มะม่วงซ่อมนะครับ ทีนี้ ก็เลยมาเห็นนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์โบราณนะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยมาดูตรงนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ แล้วก็มีดอกกระเจียวเยอะมากนะครับ ตามมันจะเป็นคันนานะครับ หลังๆมาเนี่ยผมจะไถตรงนี้ไม่ให้เป็นนาเป็น จะไถเป็นปลูกมะม่วงนะครับ แล้วก็ตามคันนาเนี่ยมันจะมีดอกกระเจียวพันธุ์นี้แหละครับ เป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่ดอกสวยนะครับ แล้วใบใหญ่นะครับ ดอกหลายชั้นมากครับ มีหลายสีนะครับ สีชมพูสีม่วงนะครับ แล้ว หลังๆมาเนี่ยมี ชาวบ้านเขามาขุดนะครับเขามาขุด แล้วมันก็รู้สึกมันเหมือนกับจะหายไปเลย พอมาวันนี้นะครับ ผมมาเจอครับ ผมมาเจอดอกกระเจียวตรงนี้ ประมาณตอนแรกก็เจอ 3-4 ต้นนะครับ ไปไปมามาขุดไปขุดมามองไปมองมาตามป่าหญ้าเนี่ยก็เจอเป็น7เป็น8เลยนะครับ ผมจะขุดไปเก็บไว้แล้วก็ไปขยายพันธุ์นะครับ ผมจะอนุรักษ์ไว้นะครับ จะไม่ให้สูญพันธุ์ครับ เนี่ยนะครับ ผมกำลังจะขุดให้ดูครับ ซึ่ง ตอนนี้รากเขาจะอยู่ลึกนะครับ หัวเขาจะอยู่ลึกมาก การขุดเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้โดนหัวนะครับ เขาจะมีหัวเต็มไปหมดนะครับ นี่ครับเขาจะมีหัว เล็กๆนี่แหละครับ เขาจะขยายพันธุ์นะครับ ครับแล้วผมก็จะ เอาบางส่วน เอาหัวบางส่วนนะครับกลับไว้ ที่เดิมนะครับ เพื่อให้เขา แพร่พันธุ์ออกหน่อต่อไปนะครับ ในปีต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ผมมาไปเพาะในถุงดำไว้ก่อนชำไว้ก่อนนะครับ ในถุงดำแล้วสภาพเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ คอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับมีดอกด้วย นี่ครับดอกด้วย มีทั้งหมดอ๋อมี4ต้นครับ เจอ4ต้นนะครับ ต้นนี้โอ้สวยงามมากครับ ต้นนี้สวยมาก ดอกสีม่วงกำลังขึ้นสวยเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยสวย เดี๋ยวจะขุดไปไว้ที่บ้านครับ เอาไปขยายพันธุ์ไว้ที่บ้านครับ โอ้ ได้แล้วครับ ได้เจอลูกนี้เขาด้วยนะครับ เจอหัวของเขานี้นะครับ เขาจะใช้ หัวตรงนี้ขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะขุดอีก มีอีกนะครับ เจออีกนะครับ เวลาขุดเนี่ยเราต้องขุดลึกๆนะครับ เพื่อที่จะไปให้ถึงเง่าของเขาอยู่ข้างล่างนะครับ ให้ไปถึงราก เขาจะอยู่ลึกมากครับ ที่ผมต้องขุดนะครับ เพราะว่ากลัวคนอื่นเข้ามา ขุดเอานะครับ มันมี หลายครั้งแล้วนะครับ ที่คนเขามาเห็นแล้วเขาก็ขุดเอาไป นะครับ ได้แล้วครับต้นหนึ่ง โอ้อันนี้มีหลายหัวเลยนะครับ มีหลายหัวเลยครับ โชคดีนะครับ ที่มาเจอเขาขึ้นมาพอดี สองต้นนี้จะมีดอกแล้วสวยมากครับ ต้องรีบนะครับ เพราะว่า ฝนก็จะตกแล้วครับ ฟ้าก็มาแล้วครับ นี่นะครับ มีดอกครับ เราก็จะหัวของเขาไปฝังดินอีกทีนะครับ แล้วก็ กอที่ขุดขึ้นมาได้นี้ก็จะเอาไปปลูกได้อีกครับ เดี๋ยวขุดอีกต้นนึงนะครับ คนเมาจนจะสูญพันธุ์แล้วครับ ส่วนมะม่วงไม่มี ใครมาเฝ้าให้นะครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ได้กอใหญ่มากเลยนะครับกอนี้ ขุดมาได้สมบูรณ์มากครับ โอ้หัวเยอะมากเลยครับ สามารถที่จะ เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกเยอะเลยครับ นี่ครับ หัวเต็มเลยนะครับ ผมจะ ฝังบางหัวไว้ที่เดิมนะครับ เพื่อให้เขา ขยายพันธุ์นะครับอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เอาไปใส่ถุงดำไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพาะใส่ถุงดำก่อน มาเจออีกแล้วครับ ตอนแรกเจอแค่3นะครับ ขุดไปขุดมามองมาอีกเจอ4แล้วก็ไปเจออีกเจอ5นะครับ5กอนะครับ5ต้น จำเป็นต้องขุดไว้นะครับ เผื่อ คนอื่นมาเห็นเขาก็ขุดไปหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ครับ ต้องอนุรักษ์พันธุ์ไว้ครับ เป็นดอกกระเจียวที่ ใบใหญ่แล้วก็ดอกสวยมากครับ ผมจะไปขยายพันธุ์ครับ อู้ นี่ครับ หัวเยอะมาก เดี๋ยวผมจะเอาบางส่วนนะครับยังเอาไว้ที่เดิม เพื่อให้เขาขยายพันธุ์ได้ครับ เอาหัวบางหัวไว้นะครับ จะไม่เอาให้หมด ท่านผู้ชมครับดอกกระเจียวนี้นะครับหลังจากที่เขาหายไปนานนะครับ หายไปจากตรงนี้นานเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาดูในช่วงเวลานี้นะครับพอมาเจอนะครับ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากครับที่มาเจอเขานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะ เอาเข้าไปเพื่อที่จะ อนุรักษ์เขาไว้นะครับ ขยายพันธุ์เขา